สบายดีสบายดีพีพีเอฟซีบทุกคนเดอ้อยินดีตอนรับเข้าช่ช่องแม่น้องปัดงชานเดอ้อสูนีนาบวมบวมทุกคน <c oughs> มือนน้อวันเสาร์เด้อพีพีเอฟซีเด้อบได้ไปทางใดมื้อน,นี้นาะเพราะว่าไปมาละ <c oughs> ไปตั้งแต่เมื่อวานเนาะไปนอนอยูเฮือนแม่อืมแล้วก็บบได้กลับมาลูกก็ยักนอนอยู่พ่นมื้อน,นี้อังเป่าฮอดบ่ามาฮอดเฮือนเลยยู่เฮือนแม่พ่นะอาะยูเฮือนแม่ตูนะ พามาสมมือนี้สิพาสมสวนเด้อทุกคนเด้ออันนี้ต้นลงกองงามงามมีตน้นสลิมปิงเดี๋ยวก็ต้นสลิมปิงก็งามเป็นมากเด้ออนต้นสลิมปิงเป็นมากล่ะสิพาไปบ้างต้นเงาะเด้อมันกำลังสจอดอกได้เป็นมันเป็นดอกไววไหวเด้อยววงส้วงนี่นะต่ละปีก็เป็นดอกหัวปีเด้อต่ละปีก็ได้ อันนี้ต้นมะมะลันไยลันไยนี่ปีก่ายนี่ก็เป็นมากละปีนี้กันน่าจะเป็น่หนอะไรปีนี้ก็ได้งามอยู่ผ่ายางเลาะสมสวนโอ้มากอันนี้มะยีงกเกาะมักเคียบเนาะคนลาาห้องมกเคียบฝรั่งแต่แม่อันตัวนี้มันเนวเนี่ยม่เป็นนเนี้ยตัวหน่วยใน,นเนี้ยง่หน่วยนั้นนะในคณะ ป้าสุกแล้วเมื่อนี้วันเสาร์เติมมากอันเคียบเขาสุกเนาะปิดเอาเลยก่อนอ้๊บอู้พวกน่ะไม่บักง่ญ่เลยป่านทุเรียนเนาะป่านลูกทุเรียนหวัวลูกใหญ่ขนาดเดี๋ยว่ายเบิ้งต้นเงาะก่อนกำลังสิดจอดอกว่เป็ไปไนยนังีเนาะนี่ กำลังจิจอดอกแล้วเบิ่งนี้สิได้พยายามหดน้ำได้แหละแต่ว่าบ่ามือหดเนาะเออเป็นดอกแล้วได้นี่น่ะนี่จอดอกแล้วเงาะคอยจอดอกแล้วคักคักคัก กำลังจอดดอกเด้อทุกคนเด้อบมองเงาะคอยเด้ออู้มันเป็นหัวปีขนาดเลยมันเป็นหัวปีพี่กายนี่ก็เป็นแต่ว่านบ่ได้พ่นหยุกพ่นใหญ่อยียางตัวอันเพียบอกเขาเปนเพียแปงลงไวมันเล่นเป็นเพียฮะนะตัวมดดำก็ลายแท้าลายว่าพี่กาเนี่ย <c oughs> อันขนาดปิดเอาดันโวยสองนวยนี่ฮะนะ จนว่ามือหอนี้แขนหอนี้จนดำเลยได้ตัวมดท่นนะต้นทุเรียนคอยนเนาะจะได้กิน,นยอ้อนอยู่บอุบ้งไหมต้นทุเรียนก็นได้ต้นมงังหงมังหงเป็นล่หลายไหยมัมหุหงอ่อันนี้บอนปลูกมันเลยนี่บอนปลูกมัน มันอ้อนแขนหนางะนะเงาะปลูกใอยูไว้กินเงาะต้นนีมึงต้นพาวค่คอยอปลูกไปซิแล้วเนาะ งอยนี่ยายมาเส้นนี้ทีแรกอยู่พู้นอยู่แคมวัดพุ่นยายมาเส้นนี้เตกยอดขึ้นมาละงาลมละบอต้นมะเขือปลูกเขือมะเขือ,อลองกองนี่ทางยอดขึ้นมางามขนาดเลยเห็นบอเห็นบอ นีโอ้มังคุดกำลังต้นมังคุดกำลังทงงั้งยอดนี่เห็นบ่างามๆลองสิพยนยามเพียนใส่ฟุ้นใส่ปุ๋ยเบิงน้ำมันชิได้ผลบ่อยู่ลองสานนี่ยังบ่เห็นผู้ใดปลูกได้ลองปลูกเบิง่งสิได้ได้บิวบ่ามากอันนี้อืม ปลูกไวอยู่ไว้กลิ่นนี่แหละเนาะอืดูดูงามขนาดกำลังทางยอดต้นมาลำใหญ่นี yeah. ่ยฮะจิงเหมยฮัลโหลสบายดีเอฟซีเลยหม <Hello. S 2> สบายดี โอ้เมนยังมนเนี่ยเมยังเหมยมิทูมีมนยังมิทูมีอันใดมิทูมีโอ้เมนบอกเมนสะบอกเฮลโลไฮไฮเฮลโลวาไม่บังดูมิทูมีเบสิ่ มิตูมีแมนไทยฮูปแมนบนลอนว้าถึงจีวะตัวตีมันตัวเอฟซีบออย่าตัวเอฟซีเดจ้าเอฟซีเพื่อพูพันหูภาษาอังกฤษก็มีหลายเดอ้อลูกตัวเอฟซีบอดายเดอ้อเนธผพาสมเบิง้งอ่าอันนี้มกักมักกะทันคนลาวห้องมักกะทัน เป็นแตวน่ว่าคิดว่าสีบักทิมเด้ทุกคนมากมันกับบแสแซบปันได่ายฮะนะชีได้บักทิมแหละถ้าต้นเงาะต้นนี้ไงแล้วก็บชีได้บักทิมกินแล้วแล้วก็บักบักทิมเลยแหละให้มัน,นันต้นมะเงาะขึ้นมาไงโอ้เขียวเก็บเอาขึ้นเมืนะ่อมันบวมแล้วลูกมากอันนั้นตกนี่มาเขียบ เอาจับลูกเอาขึ้นมือเลยลูกเอาขึ้นมือเฮือนเลยไปเอี่ไปเอาขึ้นเม,มื่อแม่ปลาสีผ่าเอฟีเลาะเบอร์น่งมังเงาะมังเหาะปา้ามันกําลังชี้อันทั้งยอดเป็นมากค่ะนะเป็นดอกค่ะนะนะต้นนี้กับกลแล้วเบิรงนี่นะใกล้สีออกดอกละสองต้นนี้อยากเป็นลานอ่ะพี่ไก่นี่สองต้นนี้เป็นหัวปีเด้ ปีนี้รู้สึกว่ามันจะล่าก้อนอันสองต้นนั้นเพราะว่าอันสองต้นนั้นทามั่นหดน้ำเลยเนาะเอาทอดึงทอไปทางนั้นได้หดน้ําตลอดละครือามาอันดอกไหวนะแต่ต้นนี้ฮ่นสองต้นนี้โบป่านใดบบหันออกไหวนานออกไว้ปีนี้เอาหดน้ำมันมันก็ออกดอกไหวเดยเป็นมากไหวนะต้นบางมีแต่งกิ่งมันแต่งแต่งกิ่งแต่งยอดมัน มันก็บ,บุเป็นมากจ้าเธอนะน่ะดนตําดนบบจากักก็สิดได้บักทีมซบาจักนี่เป็นมากก็เป็นมากนี่น่อยอยู่ป่ายนี่ยนี่ไม่แท้ก็ออกอย่างนี้เพราะเนาะเป็นมากอยู่หันน้อยหนึ่งบัตรของเพื่อนนะเป็นมากดีดีบัตรของเฮาแล้วคือว่าบุเป็นดี พอไ,ได้หดน้ำมันสซนนี้ฮะนะ่ะดึงทอมาหดตั้งแต่เหอนบัวหดพี่หญ่ใหง่งททอมามันกันยากก็เลยว่าบ่ไดเอามาคันหดน้ำอันนี้มันก็นต้องไงญ่ไหวได้ตอนนี้นะ<า>เ,เออมังม่วงกำลังดอกทุกคนกำลังแตกดอกแตกยอดออกดอกฮะนะ่ะออกซอด,ดอก เป็นมากแหน่กายชิได้กินมัะม่วงแล้วปีนี้รู้สึกว่าเป็นไหวนะมัะม่วงมากอย่างกัไไ้กินไหวเบิ่งไม่มันออกดอกแล้ว,วะนี้อื่ ยังบ่สิได้นี่ไก่ล้วบ่ตอกแต้กันยอดดอกหรือว่ายอดอันนั้นบุอันนี้เป็นนี่ออกยอดบ่เนาะบ่แม่นดอกมันเนาะ อันนี้กกำลังแตงยอดถ้ามันเยอออกซะต้นนี้น่ะเสื้อบททุกคนสองปีแล้วได้นี่ไหนปีป่ายเข้าส่งปีแล้วได้นี่สองปีแล้วแม่แหละได้สองปีแล้วมึงเอะต้นนี้ค่ะนะต้นนี้ได้สองปีเนอะและ้วต้นนี้ฮ่ะนะได้ปีป่ายทุกคนตั้งกันบอกไหมต้นนี้ปีป่าย ต้นนี้สองปีหรือว่าสองปีปลายนี่แหละต้นนี้นะต่แตายต่แต,แตอืสองปีเนาะต้นนี้สองปีปลูกเดือนสิบเอ็ดนี่แหละต้นนี้นะเดือนสิบเอ็ดปลูกเงาะต้นนี้กะนี่กะเดือนเดือนสิบสองแล้วเนาะนี่ได้ปีกับหนึ่งเดือนแล้วเออสองปีกับหนึ่งเดือนต้นนี้ต้นนี้หันปลูกเดือนหกนี่ก็ปีปลาย แตกต่างกันขนาดเลยต้นนี้ก็ปีปลายอันที่แรกเหาต้นแตงกิ้งไปแตงกิ้งมาเนาะแล้วอันเห็ดงามันหักหักแล้วเขากัมาแตงไม่งานยอดน้อยฮะนะธรรมดามันก็ต้นใยแหลงามันหักมันลิ่เลยเมื่อก็ออกมาแต่ซ้ําน้ต้นนี้คือกันน่าจะเป็นฟุ้มใ่แล้วแต่ว่างาพาวตกลงมาใส่แล้วก็ งามมันฮักมันลิมันยังนอ้อยเดงามจะลงกล่องนี่ล่ะอ๋อจะก้มลูกก็ลงมาเอาแหละ,เ,หละเอาเบเห็นแล้วมันที่ไปใส่อือ ปีไายนี่ก็เป็นมากได้ต้นนี้นะหลินจีต้นนี้ปีไกยนี่ก็เป็นมากปีนี้ก็คิดว่าตมันต้องเป็นแหละปีนี้นะปีนี้ก็ต้องเป็นมากแหละพาไปเบื้องอันต้นนั้นก่อนเบื้องต้าทุกคนเบื้งไหม มั่อกรนค่อยปีนี้น่แตกยอดล่หลายปีปีนี้น่าจะเป็นมากหลายแหละปีกลายที่เป็นน้อยเดียวปีนี้แตกอันยอดแตกอันนี้เอาหลายแท้แล้วว่าหลายคักแทะแผลงงามขนาดเลยเอาปุ๋ยมากมาใส่เดบลใส่เท่านึงบอกใส่ปุ๋ยมากเนยประมาณเท่านึงนี่แหละแล้วก็แตกเอาแท้เอาว่าเลยอ่าประมาณนี้เด้อพี่พีเอฟซีเด้อแม่น้องปานพาพี่พีเอฟซี สมบางส่วนแม่น้องป่านเนาะก็ได้ประมาณนี้ส่วนกับบลกว้างเด็กนอ้องน้อยเดี๋ยวเพราะอันเฮ็ดตามกําลังเนาะก่อนที่ได้ต้นไม้มาปลูกเต็มนี่ก็สี่ปีห้าปีพอด้ทุกคนสีป่ปีสี่ปีปลายสีเข้าห้าปีเจยจะค่อยเด่นต้นไม้มาปลูกเสร็จเต็มนี่ฮะนะก็หลายต้นเติบเนาะงะกับต้นสี่สิบปลายต้นแล้วกัยังต้นอื่นๆอีกเนาะ ให้ส้มบ้างกันน้ำซานก่อนเดอ้อน้ำซานยามเศร้ากับโบเศร้าแล้วแหลยนะตอนนี้ก็บเป็ดมงปลายเกามงอย่างแล้วก็มองไหมน้ำซานน้ำซา,านก็นแห้งแล้วเดอ้อแห้งลงหลายเติบละเอาประมาณนี้ดเดอ้อพีพีเอฟซีเด้อแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าเดอ้อบ๊ายบาย